<laughs> นะครูกำลังจะบอกพวกเรานะคะว่า ครู สุขภาพดีส่วนหนึ่งมาจากสมุนไพรที่ครูกิน ส่วนหนึ่งมาจากสมุนไพรที่ครูค่ะอยากเอามาดูแลตัวเองอยากเอามาดูแลครอบครัวค่ะอยากเอามาดูแลคนที่ครูรักทุกคน แต่สิ่งหนึ่งครูอยากจะบอกคุณนะคะไม่ใช่ว่าเราได้สิ่งที่ดีมากินแล้วเราป่วยไม่ได้ไม่ใช่ว่าเรากินสิ่งที่ว่าดีมากๆกินชากินสมุนไพรแล้วเราจะไม่เป็นโรค เพราะอะไรอยากรู้ไหมคะ เพราะวันหนึ่งอะเรากินอะไรกันบ้าง อะ ยกตัวอย่างเช่น เรากินอะไรก็ช่างที่บำรุงแต่เราลองนึกถึงตัวที่เราไม่บำรุงสิคะบางคนบอกว่ากินชาเข้าไปนานๆแล้วตกค้างไหมครูให้คุณกลับไปดูว่าคุณกินข้าวที่ฟอกสีขาวทุกวันทำไมคุณไม่กลัว คุณรู้ไหมว่าข้าวฟอกขาว รู้กันไหมแล้วคุณรู้กันไหมว่าข้าวใส่สารฟอกขาว คุณรู้กันไหมอะ หรือบางคนรู้แต่ก็กินไงก็เกิดมาเป็นคนไทยก็ต้องกินข้าว กี่คนที่กินข้าวแบบ เขาเรียกข้าวอะไรนะไอ้นะข้าวกล้องข้าวซ้อมมืออะไรพวกนี้ค่ะจะกี่คน ที่เหลือกินข้าวขัดขาวกันหมด แล้วยังไงทำไมไม่ถามว่ากินข้าวขัดขาวแล้วสารที่มันขัดขาวมันไปอยู่ตรงไหนวะมันไปอยู่ในไตหรือเปล่าทำไมไม่ถาม ทำไมไม่ไปเสิร์ชดูว่ากินข้าวทุกวันน่ะที่มันขัดขาวอ่ะไอสารที่มันใช้ขัดขาวเนี่ย มันยังเหลือตกค้างไหมมันยังซึมอยู่ในเม็ดข้าวไหมหรือมันสลายหายไปตอนไหนทำไมไม่ลองเสิร์ชดูนิดนึง แล้วไอ้ที่กินน้ำอัดลมกันกินน้ำสีกินชากินกาแฟกัน อู้อันนี้ ชานมไข่มุกโอ้อันนี้ไก่ตืดตืดตืดอ๋ออันนี้อันนั้นไม่ถามค่ะว่าตกค้างไหมไม่เคยถามว่าตับไตไส้พุงจะเป็นยังไงไหมไม่เคยถามว่าลำไส้กูรับไหวไหมไม่เคยถามว่ากินแล้วมันไปเหลืออยู่ตรงไหนไม่เคยถาม แต่พอเป็นชาปุ๊บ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 โอ้เกือบหลุดแต่พอเป็นชาปุ๊บ มันตกค้างไหมคะ ไตจะเสื่อมไหมคะปอดจะเสียไหมคะ อันตรายต่อไตกินนานๆแล้วจะเป็นไรไหมคะ กินข้าวมากี่ปีแล้วคุณ กินของน้ำอัดลมมากี่ปีถามตัวเองนี่กินน้ำอัดลมมาเกือบทั้งชีวิต ไม่กิน